สวัสดีครับ พบกับน้องพลอยและก็แม่เพชรน้องหยก อีกแล้วนะครับ วันนี้ น้องพลอยก็ จะขึ้นต้นมะม่วงนะครับ ไปชมวิว ดูเขา สร้างบ้านด้วยนะครับ พลอยอยากเห็นว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ส่วนแม่เพชรก็อยู่ข้างล่างนะครับ แม่เพชรก็บ่นใหญ่เลย
ระวังนะลูก ระวังหล่นต้นไม้นะ หมามันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวหมามันกัดเอานะลูก อยู่ไว้มันอยู่ข้างล่างน่ะ อย่าเล่นซนกันมากนะ
ครับแม่ ผมกับน้องหยกจะระวังครับ
ระวังทั้งปี โดยเฉพาะลูกหยก
ไม่มีปัญหาหรอกแม่ เดี๋ยวผมขอเดินชมวิวแป๊บนึงนะ หยกอยากเห็นน่ะเขาทำอะไรกัน
เขาปลูกบ้านกันลูก เขาสร้างบ้านอย่าไปกวนเขานะ
ครับแม่
ระวังหมาด้วยนะอีไว้มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ครับครับหยกจะระวังครับ
ระวังตกนะลูก สังกะสีมันไม่ค่อยดีนะ ถ้าสังกะสีมันหล่นมาเราร่วงทำไง หมามันอยู่ข้างล่างอีไว้อะ
เบื่อจริงๆเลย วันนี้ ต้องอยู่เฝ้าแมว เราเป็นหมาที่อยู่ต้องอยู่เฝ้าแมว มันทำอะไรลูกหยกไม่ได้หรอกแม่
ทำเป็นพูดดี ตกไปแม่ช่วยไม่ทันนะหมามันอยู่ข้างล่างหลายตัวนะ ช่วงนี้มันเข้าไปนอนในบ้านหลังใหม่ไม่ได้เขาทำงานกัน มันอยู่ข้างนอกกันเต็มเลย
ครับแม่หยกจะระวังครับ ไว้ใจหยกได้ครับไม่มีปัญหาครับ มันทำอะไรหยกไม่ได้หรอกหยกอยู่ที่สูง มึงอย่าล่วงลงมาแล้วกันมึงล่วงมาเมื่อไหร่โดนกูกัดแน่ หมาพวกนี้นี่ชอบเยาะเย้ยกู มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ยอีไว้เว้ย อีไว้หมาโง่ แน่จริงขึ้นมากัดกูดิ แม่ครับแม่ครับ เดี๋ยวพลอยเดินไปดูเขาหน่อยนะครับพลอยอยากเห็นว่าเขา ทำอะไรกันพลอยอยากรู้
ระวังนะลูก หมามันอยู่แถวนั้น ระวังไอ้หมาตัวดำไอ้ดินใหญ่นะ ไอ้ตัวดำน่ะมันโดดสูง
หยกด้วยหยกด้วยหยก พี่พลอยรอหยกด้วยเดี๋ยวหยกไปดูด้วย
ระวังกันนะลูก ระวังไอ้ดำตัวใหญ่หมาตัวใหญ่มันโดดงับเอานะมันโดดสูง ไปเดินเล่นแถวกำแพงทางนั้นน่ะ
ครับไม่มีปัญหาแล้วครับ แม่เดี๋ยวพลอยดูแป๊บเดียวครับ พลอยดูแป๊บเดียวครับ พลอยดูเขาปลูกบ้านครับบอยพลอยอยากรู้ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้น้องพลอยด้วยนะครับพลอยเพชรหยกแมวมงคลนะครับ วันนี้พลอยก็มาดูเขาทำบ้านนะครับ